สวัสดีครับ ขอบคุณ ที่คุณเปิดใจ ให้เวลากับเสียงนี้ ชีวิต ไม่เคยเป็นเส้นตรง และโลกใบนี้ ไม่เคย นิ่งอยู่กับที่ ทุกสิ่ง ไม่แน่นอน ไม่มีอะไร อยู่กับเรา ได้ตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นความสุข ความทุกข์ คนที่เรารัก หรือแม้แต่ตัวเราเอง ทุกอย่างในโลกนี้เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลง แล้วก็ค่อยๆจากไป บางครั้ง สิ่งที่เราเชื่อว่า จะแน่นอนที่สุด กลับเปลี่ยนแปลง ก่อนที่เราจะทันตั้งตัว บางคนเคยมั่นใจในความรัก แต่วันหนึ่ง ก็ต้องยอมรับการจากลา บางคนเคยมั่นใจในแผน ชีวิต แต่วันหนึ่งทุกอย่างกลับพังลงโดยที่ไม่ทันตั้งใจ สิ่งเหล่านี้ อาจเจ็บปวด แต่ไม่ใช่เพราะมันเปลี่ยน เจ็บ เพราะเราคาดให้มัน คงอยู่ตลอดไป จะมีสิ่งที่มากระทบ ใจตลอดเวลา ในทุกวัน จะมีบางอย่างมากระทบจิตใจเราเสมอ คำพูดของคนอื่น ความผิดพลาดของตัวเอง ข่าวร้าย ที่ไม่ได้คาดคิด หรือแม้แต่ความเงียบ ที่ดังเกินไปในบางคืน เราควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไม่ได้ทั้งหมด แต่เราควบคุม วิธีที่เราจะตอบสนองมัน ได้เสมอ แล้วเราจะรับมือมันอย่างไร เรามีทางเลือก เราจะปล่อยให้ทุกสิ่ง กระทบใจ เราเหมือนคลื่นปะทะโขดหิน หรือเราจะยอมรับมันเหมือนทะเลที่เปิดรับทุกสิ่ง แล้วปล่อยให้มันผ่านไป ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่ผิด คุณสามารถเศร้า เสียใจ โกรธ หรือสับสนได้ แต่เมื่อรู้ว่ามัน มาแล้ว แล้วมันก็จะไป คุณจะไม่จำเป็นต้องจมอยู่กับมัน ฝึกเฝ้าดู ฝึกหายใจ ฝึกอยู่กับความจริง ที่ว่าทุกอย่าง ชั่วคราว ใจที่นิ่ง ไม่ได้แปลว่า ไม่มีคลื่น แต่มันคือใจที่ไม่กลัวคลื่น คุณจะยังคงรู้สึก คุณจะยังคงสะเทือนในบางครั้ง แต่คุณจะไม่ถูกกลืนไปกับมัน เพราะคุณรู้ว่า ทุกอย่าง แค่ผ่านมา แล้วก็ผ่านไป สุดท้าย ทุกอย่าง ว่างเปล่า นี่อาจเป็นสิ่งที่ฟังดูแล้วเศร้า แต่มันคือความจริงที่งดงามที่สุด ไม่มีอะไรเป็นของเรา ร่างกายนี้สักวันก็ต้องคืนให้ธรรมชาติ ชื่อเสียงเงินทองไม่อาจพาเราไปได้ไกลกว่าชีวิต แม้แต่ความคิดความทรงจำหรืออารมณ์ ก็ล่องลอย เปลี่ยนแปลง และดับไปเช่นกัน ทุกอย่างสุดท้ายก็ว่างเปล่า แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไร ในความว่างเปล่านี้ ใช้ชีวิตด้วยความเข้าใจ ไม่ยึดติด ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายตัวเองหรือผู้อื่น เพราะเมื่อรู้ว่าทุกอย่างไม่คงอยู่ เราจะรักให้ลึกขึ้น ปล่อยวางได้ง่ายขึ้น และใช้ชีวิตให้มีความหมายมากขึ้น ความว่างเปล่าไม่ใช่ศัตรู แต่คืออิสรภาพ เมื่อไม่ต้องแบกอะไร คุณจะได้อยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง เมื่อไม่ยึดมั่นในสิ่งใด คุณจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง คุณจะไม่เสียใจกับสิ่งที่จากไป และคุณจะไม่หลงใหลกับสิ่งที่เข้ามา คุณจะอยู่กับทุกอย่างอย่างที่มันเป็น โดยที่ไม่สูญเสียความสงบในภายใน ทุกสิ่งไม่แน่นอน สิ่งต่างๆ จะมากระทบใจคุณในทุกวัน และสุดท้ายทุกอย่างก็ว่างเปล่า แต่นั่นไม่ใช่เรื่องน่ากลัว มันคือธรรมชาติของชีวิต และถ้าเราเข้าใจมัน เราจะใช้ชีวิตอย่างอิสระ ไม่ยึดติด และเต็มไปด้วยสติ วันนี้ ขอให้คุณหายใจลึกๆ วางสิ่งที่แบกไว้ชั่วคราว แล้วอยู่กับตัวเอง ด้วยความเมตตาและอ่อนโยน